ถุงพี่น้อง
โอ้ เพิ่นสิเอาหน่อไม้ใส่ถุง
จ้า
โอ้ ใส่ถุงแบ่งขายพี่น้อง ถุงละเท่าไหร่ครับ
เขาสิเฮ็ดถุงละ 20 จ้ะ
เออ ถุงละ 20
เขาสิว่ามันแพง
เออ เอาถุงละ 20 ก็ถุงละ 20
เฮ็ดถุงละ 20
เออ คันเขาต่อ 20 บาทนี่สิขายเด้อ อย่าขายเด้อ
เออ 20 บาทบ่ขายเลยเนาะ ขาย 20 เว้ย
ขาย 20 บาทเด้อ ห้ามขาย 20 บาทเด็ดขาด เจ้าสิไปแล้วบ่ฮะ
จ้า ไปขายหน่อไม้กัน
โอ้ ยายบัวพันธุ์ไปขายหน่อไม้พี่น้อง ไป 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 ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง สิไปฮอดไสพี่น้อง ไปเดินทาง ยายบัวพันธุ์ ยายบัวพันธุ์ ป้าบ่อยาก
ป้าบ่อยาก หน่อไม้ถุงละ 20 บาท 20 บาท
ไม่มาเจอกันเห็นบ่เมื่อกี้นี่
คันเขาขอซื้อ 20 บาทเด้ สิขายอยู่บ่
บ่จ้า ขาย 20 บาท
บ่ โอ้โห สิขาย 20 20 บาทบ่ขาย
20 บาทจ้า หลายกัน หลายแหน่
ยังบ่อยาก เอา บ่อยากก็บ่เป็นหยัง เลาะไปเรื่อยๆ โอ้ ยายบัวพันธุ์เร็วขนาด
ชื่อเด็กชายอะไร
ผมชื่อเด็กชายอะไร บอกมา ฮะ ยายบัวพันธุ์ ขายเบิดละ ขายเบิดละ เอา ใส่ว่าบ่ให้เขาเหมา
เอา เขาบ่ได้เหมา เขาขาย
<laughs> ว่าให้
20 บาท
เอ้ย ได้นี่บอกว่าเขาเหมาอย่าขายเด้อว่ะ <laughs> โอเค โอ้ thank you thank you โชคหมานร่ำรวย บ่ได้ขายเหมาเพิ่นเว้า ขายเทื่อละถุงเพิ่นเว้า โอ้ ดอกไม้ตาวันดีคืองามแท้วะ ดอกไม้ตาวันดี มาบ่ทันต้องเพิ่นขายพี่น้อง เพิ่นขายก่อน เพิ่นขายก่อน มาบ่ทัน สว่างเลยเนาะ ระวังรถเด้อ หารถเข้าได้ ไป ไป ในที่สุดก็ถึงบ้านแล้ว